ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดย คำพูน บุญทวี ตอนที่หก เสือโคร่งอยากกินไก่ป่า หกจุดหนึ่ง หินกับแสงฟ้าหลับสนิทก่อนภู เนื่องจากความเมื่อยล้าแรงขาทั้งกายใจ ส่วนภูจึงกินจุกว่าเพื่อนก็ยังตาแข็งอยู่ บางครั้งแสงฟ้าและหินละเมอขึ้นเบาๆ ให้นึกสงสารจับใจ ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะมีวาสนาพบพ่อหรือไม่ คิดไปคิดมาก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ กว่าความง่วงนอนจะเตือนก็ต่อเมื่อหาวขึ้นบอดบอด พนมมือขึ้นเหนือหัวเอ่ยชื่อพระธุดงค์ เจ้าของเศษผ้าจีวรให้คุ้มครองป้องกันภัย เอ่ยชื่อหมอมนต์ที่สอนวิชาให้ ในที่สุด คือเจ้าพ่อเจ้าแม่ทุ่งกุลาที่ข้าน้อยเคารพนบนอบแล้วเคลิ้มหลับ อันว่าธรรมชาติของคนเรานั้น ถึงจะเก่งกล้าสามารถปานใด ย่อมมีการพักผ่อนเอาแรง เสือสิงห์กระทิงแรด ก็ยังต้องพักผ่อนหลับฉันใด ภูกับเพื่อนผู้มาบุกแดนเถื่อนย่อมหลับไหลฉันนั้น แล้วภูลูกคนคล้องช้างก็หลับตามเพื่อนที่กรนอยู่ชอดๆ ดวงจันทร์ส่องลอดใบไม้ลงมาถูกใบหน้าจึงรู้ว่ายามเที่ยงคืนกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ชะโงกคอลงไปข้างล่างเห็นกองไฟยังไหม้อยู่ จึงนอนขดหันหน้าไปทางหิน หินกับแสงกรนฉี่ฉี่ฉี่เหมือนสุขใจเหลือหลาย ต่อมาไม่นานภูก็หลับสนิท หลับนิ่งจนไม่รู้ว่าสัตว์อะไรบ้างมาป้วนเปี้ยนอยู่โคนต้นไม้ สัตว์หากินกลางคืนก็มีจำพวกเสือดาว แมวป่าและอีเห็น มันเดินวนรอบกองไฟห่างสักสิบวา แล้วหยุดยืนดูกองไฟเหมือนสิ่งแปลกประหลาดจึงเดินจากไป เสือโคร่งวัยรุ่นตัวหนึ่งยืนสองขา แหงนหน้ามองขึ้นไปที่พวกภูนอนอยู่ ชั่วอึดใจมันก็เดินหนีไปราวกับว่ามีสิ่งลี้ลับใช้ให้มันหนีไปกระนั้น นอนกันเต็มอิ่มแล้วย่อมตื่นเป็นธรรมดา ฝูงอีกาจอมขยันหากินเริ่มปลุกเพื่อนเสียงก้า ก้า ก้า อีกาที่คนเฒ่าคนแก่สอนลูกหลานว่า จงตื่นคือกาแต่อย่าทำกินอย่างกา นั่นแหละทั้งสามลืมตาขึ้นช้าๆแต่ไม่เปิดปาก ไม่มีใครปวดท้องเจ็บพุงสักคน อันเป็นวิสัยเคยนอนบนต้นไม้จนชาชิน เสียงแคนต้อยแล่นแต่ต้อยแล่นแต่ดังมากับสายลมเบาทางทิศตะวันตก ช่างเบาเหลือเกิน แสงฟ้าหูผึ่งคิดอยู่ในใจว่าผู้ใดหนอเป่าแคนยามนี้เสียงค่อยนัก หรือว่าทางโน้นมีบ้านคน หรือว่าเป็นเสียงแคนของไอ้หนุ่มเพิ่งลงจากเรือนอีสาวคนรักละหนอ เสียงแคนขาดห้วงหายไป แสงฟ้าเม้มปากแน่น ภูพึมพำขึ้นว่า แสงฟ้าได้ยินเสียงแคนแว่วมาคงคิดถึงพ่อ แสงฟ้ารับสารภาพแล้วบอกว่า มีบ้านคนอยู่ทางโน้นหรือเปล่าไม่รู้ ถ้ามีพ่ออยู่คงดีไม่น้อย จะวิ่งไปกอดเอวพ่อและจะบอกให้ฟังว่า แม่มีผัวใหม่แล้วพ่อเอ้ย พ่อเลี้ยงทำสายตาใส่ลูกเหมือนเห็นกิ้งกือ แล้วแสงฟ้าก็ถอนใจเฮือกใหญ่ หินพูดขึ้นว่า อยากฝันเห็นพ่อก็เปล่ากับฝันเห็นพ่อใหญ่งูกับยายมิ่งนั่งกินข้าว และฝันเห็นนางจำปีไล่ตีเด็กชายหมีอุตลุด ต่อจากนั้นมีลุงลมพ่อนางจำปีเดินมาถามว่ากลับมาเมื่อไหร่ กำลังจะบอกลุงลมว่าธนูกับลูกศรที่ให้มายิงมายังไม่ได้ยิงอะไรสักดอก ก็มีเสียงฝูงกาปลุกให้ตื่นเสียฉิบ สงสัยบักหมีตามพวกเรามาแน่ ภูว่า ส่วนสาวนกเอี้ยงอาจหนีตามพวกเรามาคือกัน หินให้ความเห็น เป็นไปบ่ได้ดอก ภูเถียงแล้วเล่าความฝันให้เพื่อนฟังว่า ผ้าจีวรพันต้นไม้อยู่นั้นเป็นของพระธุดงค์จริงๆเพื่อนเอ้ย ข้าที่เรารำลึกถึงด้วยความเคารพนอบน้อม ท่านจึงบอกว่าจะให้เดินทางปลอดภัยให้ไปทางทิศตะวันตก แล้วท่านหายวับไปกับตา แสงฟ้าโพล่งขึ้นว่า สาธุ ขอให้พบพ่อกำลังอุ้มแคนอยู่เถิด แล้วออกจากเปลจะแก้เชือกหูเปลด้วยความดีใจยิ่งนัก แก้หูเปลยังไม่หลุดจากกิ่งไม้ก็พลันหดมือทันใด เพราะไก่ป่าตัวหนึ่งบินพรืดไปจับกิ่งไม้ต้นหนึ่ง พลางมองลงมาข้างล่างเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊ก เสือโคร่งหนุ่มตัวหนึ่งยืนแหงนคอมองดูไก่พลางส่ายหัวน่ากลัวนัก หินกระซิบข้างหูภูว่า ถ้ามันมองขึ้นมาเห็นพวกเรา เราจะทำอย่างไรฮึ แล้วจ้องตาภูคอยคำตอบ เสือโคร่งตัวนั้นยังแหงนหน้าขึ้นจ้องดูไก่ป่าไม่ละวางสายตา พลางส่ายหัวซ้ายขวาเหมือนมันจะบอกไก่ว่า บินลงมาให้ข้ากินเสียดีๆ แต่ไก่ป่าก็ยังร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กสลับเสียงกระตากกระตากกระตาก บอกสัญญาณให้เพื่อนรู้ว่าบัดนี้เสือโคร่งกำลังมาหากินพวกเราแล้ว ครู่หนึ่งแสงฟ้าเห็นเสือแหงนหน้าส่ายหัวขึ้นมาจึงทำใบ้บอกให้หินใช้ธนูยิง หินส่ายหัวพลางทำมือให้รู้ว่าถ้ายิงมันจะกระโดดขึ้นมากัดเราไวปานสายฟ้า แล้วมองลงไปดูเสือหิวไม่กระพริบสายตา เหมือนเสือจะเมื่อยต้นคอเหลือหลาย มันส่ายหัวช้าๆขึ้นมาอีกแล้วทำจมูกฟึดฟึดฟึดเหมือนมันได้กลิ่นคน แสงฟ้ากลัวสุดขีดจนหลงลืมตัวกลัวตายพูดเสียงสั่นระรัวว่า นั่นนั่นนั่น มันเห็นเฮาแล้ว มันเห็นเฮาแล้ว ภูตัดสินใจโห่ร้องขึ้นสุดเสียงพร้อมกับตบมือพัวพัวพัวหินกับแสงฟ้าก็ทำตามโดยอัตโนมัติ ปรากฏว่าเสือตกใจร้องโห่คึมแล้วก็เผ่นหนีเสียงดังโกรกกราก ส่วนไก่ป่าก็บินพรืดหนีอย่างรวดเร็ว แสงฟ้าพูดเหมือนชอบใจนักว่า ไก่ป่าไล่จิกลูกตาเสือแน่ๆ ภูก็พูดว่ามันบินหนีต่างหาก ไม่มีไก่ป่าที่ไหนจะไล่จิกเสือดอก หินเล่าให้แสงฟ้าฟังอีกว่า สายตาของเสือสามารถจับมองไก่ป่าให้หล่นลงจากคอนได้ แม้ช้างงาตัวโตใหญ่ก็ยังกลัวสายตาเสือโคร่ง เห็นสายตาเสือเมื่อไหร่มันจะยืนจังงังทันที ถ้าช้างตัวไหนใจสู้ก็ร้องเรียกเพื่อนมาหันหน้าสู้ สายตาของเสือมีอิทธิฤทธิ์ทำให้คนตาลาย มองเห็นภาพน่ากลัวทุกอย่างได้ นายพรานมือใหม่ยิงเสือตายไปหลายคนแล้ว เพราะเสือมันมีความว่องไวปานสายฟ้า มันเห็นแสงไฟแลบที่ปากกระบอกปืนพร้อมเสียงปืน มันจะกระโดดตัวลอยเข้าขบหัวนายพรานจนหลบหลีกไม่ทัน เสือตัวไหนเคยกินคนแล้ว มักมีผีตายโหงสิงอยู่ในตัวเสือ มันจึงสามารถแปลงกายเป็นคนหลอกนายพรานอยู่บ่อยๆ ลงมาขย้ำหัวกิน ไอ้โคร่งหายไปแล้ว ป่าทั้งป่าเงียบกริบเหมือนไม่มีสัตว์ทุกชนิดอาศัยอยู่ ทั้งสามเฝ้าดูเหตุการณ์จนแน่ใจว่าปลอดภัย จึงชวนกันลงไปเพื่อหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม้ฟืนยังติดไฟอยู่ในกองขี้เถ้าจึงจับขึ้นมาคนละดุ้น แกว่งไปมาให้ไฟลุกแล้วเดินบุกป่าออกไปทางเดิม หนนี้เหมือนแสงฟ้ายังหวาดกลัวเสือโคร่งตัวอยากกินไก่ จึงขอเดินนำหน้า พลันเสือโคร่งตัวหนึ่งขู่โฮกโฮกให้เสียแล้ว ตาของมันแดงน่ากลัวยิ่งนัก มันอยู่ห่างสักประมาณร้อยก้าว พร้อมจะกระโดดมาคาบคอทั้งสาม แสงฟ้ากลัวสุดขีด ลืมตัวสืบเท้าเดินไปหาเสือช้าๆ พร้อมแกว่งดุ้นฟืนเป็นวงกลม มีไฟลุกอยู่ปลายท่อนฟืนดังเพี้ยเพี้ยเพี้ย ภูกับหินก็ไวเหมือนกัน สืบเท้าไปยืนกระดานเรียงหนึ่ง ทำเหมือนแสงฟ้าพลางขู่ว่า ไป ไป เออ เออ เร็ว เร็ว ไป เสือถอยหลังช้าๆ พลางขู่ ฮึม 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 แสงฟ้าก็สาวเท้าตามไปเรื่อยๆ ในนาทีระทึกใจนั้น เสือโคร่งก็หันหลังวิ่งหนีไปจนหางชี้ แสงฟ้าได้ทีจึงวิ่งตามไปเสียงสุดแรงเกิด กูสิจ่อไฟเข้าตามึงหนีไปก่อน ภูกับหินตามไปนะ หนนี้แสงฟ้าเก่งแท้ไม่นึกเลยว่าจะใจถึงขนาดนี้ มาถึงทางเข้าชายป่าริมทุ่งจึงหยุดจัดแจงทำของกิน แสงฟ้าหาฟืนมาสุมไฟ ภูกับหิน หาตัดไม้ไผ่มาทำข้าวหลาม เหมือนเจ้าทุ่งจะสงสารเสียจริง จึงมีไก่ป่าตัวหนึ่งขัน เอ๊กอีเอ๊กอยู่บนต้นไม้ หินย่องไปยิงไก่พลัดตกลงมา ภูพูดด้วยเสียงดีใจว่า มือแม่นสมเป็นลูกนายพรานเสียจริง แล้วบุกเข้าไปตัดไม้ไผ่มาลำหนึ่ง ตัดเป็นป้อง หินเดินพลางถอนขนไก่ตรงไปทางแสงฟ้าที่ยืนยิ้มเพร่อยู่ ไม่นานนักข้าวหลามไก่ก็เสร็จ ดวงตะวันลอยขึ้นอีกวาเศษ กลิ่นข้าวหลามสูตรพิเศษ เริ่มโชยออกมาเข้าจมูก หินหาปลิดใบตองมาปูรองรับ ยกมือลูบต้นแขนแสงฟ้าพูดว่า ไม่นาน เราจะได้กินข้าวหลามกระต่าย ภูได้ยินแล้วพูดขึ้นว่า กระต่ายทุ่งนี้ตัวใหญ่เหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะกอดปล้ำกับมันได้หรือเปล่า ถ้าเป็นกระต่ายเหมือนทางบ้านเราพอจะจับหูมันหิ้วมาทำลาบกินบ้าง ต่อมาอีกไม่นาน กระบอกข้าวหลามสูตรพิเศษถูกเทออกใส่ใบตอง ทั้งสามหยิบใส่ปากด้วยความเอร็ดอร่อย ลมเบาจากทุ่งพัดมาเบาๆ เหมือนพระพายกระซิบข้างหูว่า น่าอิจฉาพวกเจ้าทั้งสามคนเหลือเกินบักหำน้อยเอ้ย ภูกินอิ่มทีหลังเพื่อน เลียนิ้วมือจนเกลี้ยง แล้วรับบั้งทิ้งใส่น้ำจากแสงฟ้า มีอยู่สามสี่อึก กินให้หมด ค่อยไปหาน้ำข้างหน้า ข้างหน้า ภูพึมพำ มีแหล่งน้ำที่อยู่ที่ใด ท่านมาช่วยนำทางไปเถิดท่านเอ้ย แสงฟ้าถามว่าพูดกับผู้ใด ภูบอกว่ากับพระธุดงค์ที่มาเข้าฝันนั่นแหละ พูดเท่านั้นจึงพนมมือรำลึกถึงท่านอย่างแน่วแน่ ขณะที่แสงแดดยามสายเริ่มทวีความร้อนลงมาเรื่อยๆ จนทั้งสามแก้ผ้าขาวม้าเคียนเอวออกคลุมหัว ทุกคนมีเหงื่อคลายโชกปานอาบน้ำ ยิ่งใกล้ฝูงนกที่บินว่อนอยู่เหนือป่าข้างหน้ายิ่งสาวเท้าไปด้วยใจระทึก ไปอีกสักร้อยก้าวก็เห็นหนองน้ำเล็กๆแอ่งหนึ่งอยู่ริมทุ่งหญ้าขวามือ มีต้นไม้ขึ้นรอบๆแอ่งเป็นเงาครึ้ม มีฝูงนกใหญ่ลงกินน้ำเสียงดังเจี๊ยวจ๊าวน่าสนุกนัก ภูชวนเพื่อนนั่งคุกเข่าพนมมือ ขออนุญาตเจ้าที่ขอน้ำกินและอาบ แล้วให้แสงฟ้าย่องไปดูด้วยความระมัดระวัง อีกสามสิบก้าวจะถึงขอบ หนองน้ำ แสงฟ้าก็วิ่งกลับมา เพราะหมูป่าสองตัวเท่าลูกควายวิ่งขึ้นจากหนองน้ำไปทางชายป่า มีเสียงอูดอูดอูด แต่เมื่อเห็นภูกับหินย่องไปช้าๆ จึงรีบเดินตามไป ครู่ต่อมาแสงฟ้าก็ตบมือพวพว พอเห็นแอ่งน้ำแล้วปลดบั้งทิงใส่น้ำจนเต็ม ภูเหลือบไปเห็นมะละกอสุกสามต้น ต่ำเตี้ยอยู่ริมหนองน้ำขวามือจึงแหวกกิ่งไม้ ไปหวังจะปลิดมะละกอ มาไว้เป็นเสบียง จวนจะถึงภูก็ล้มลงตึงทันใด จะอะไรอีกเสียล่ะ ก็จิ้งก่ายักษ์ตัวหนึ่งใช้ขาหน้า เตะหน้าอกภูเสียงดังตึก แล้ววิ่งหนีไปทางดงหญ้า หินวิ่งไปจับมือภูลากมาหยุดที่เก่า แต่ภูก็ยังนั่งยองๆกุมหน้าอกเหมือนจะเจ็บปวดยิ่งนัก ภูเล่าให้ฟังว่าขณะก้มๆเงยๆไปทางต้นมะละกอ คว้าจับกิ่งไม้เพื่อแหวกทาง แต่ไปจับ ไข่หำกิ้งก่ายักษ์เสียฉิบ มันจึงเตะเอาอย่างแรง หินกับภูนอนหงาย ใช้สองมือจับท้องน้อย ให้หายใจยาวและช้าๆ แล้วร่ายมนต์คาถาเป่าพรูดลงบนหัวของภู ภูยิ้มแป้นบอกว่าหายใจคล่องแล้ว แสงฟ้าพูดเหมือนจะตะโกนว่า ฝันแม่นแท้เสี่ยวเอ้ย แล้วถามภูว่า มีของดีทั้งคาถาอาคมเหตุใดจึงถูกกิ้งก่ายักษ์เตะ ภูบอกว่าไม่มีคาถากันสัตว์เตะ แสงฟ้าก็หัวเราะกักกักกัก